Key player จริง
พลเอก ดาว์พงษ์ รัตนสุวรรณ องคมนตรี ตรวจเยี่ยมกิจกรรมสร้างการรับรู้แผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ Strategic Action Plan ระยะ ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และกิจกรรมการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อกำหนดข้อเสนอโครงการริเริ่มสำคัญของมหาวิทยาลัยราชภัฏในกลุ่มภาคเหนือ ยกระดับการพัฒนาท้องถิ่นกลุ่มล้านนา โดยสรรพกำลังของ แปด มหาวิทยาลัยราชภัฏ ซึ่งได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาสู่การปฏิบัติด้วยองค์ความรู้วิชาการของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ที่เหมาะสมกับการพัฒนาตามบริบทภูมิสังคมโดยร่วมกับสำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ หรือ สอวช ที่ให้ความสำคัญกับมหาวิทยาลัยราชภัฏ สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ ให้ขับเคลื่อนประเทศไทยไปสู่การเป็นประเทศพัฒนาแล้ว ด้วยการผลิตบัณฑิตที่มีทักษะทางสังคม และทักษะเชิงสมรรถนะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชน ท้องถิ่น และมีบทบาทสำคัญในการเป็นคลังสมอง คลังปัญญา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และการศึกษา ทั้งยังมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาความยากจน และลดความเหลื่อมล้ำระดับชาติ รวมถึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาการศึกษา และเศรษฐกิจร่วมกับประเทศเพื่อนบ้าน ตลอดจนเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning University ที่เพิ่มโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพของประชาชนทุกระดับ ทุกกลุ่ม ทุกช่วงวัย ในพื้นที่บริการ ที่สามารถสร้างนวัตกรรมบนพื้นฐานทรัพยากร และทุนทางภูมิสังคมของพื้นที่ ที่ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ทั้งนี้สำนักงานสภานโยบายการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมแห่งชาติ สอวช ได้ร่วมวางแนวทางที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ และนโยบายของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เพื่อเติมเต็มแผนปฏิบัติการเชิงยุทธศาสตร์ ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเป็นรายภูมิภาค ด้วยโครงการสำคัญที่จะได้รับการสนับสนุนให้สามารถยกระดับการพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืนต่อไป